สวัสดีค่ะทุกคน ฉันสิริกัญญาชวาลิต วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ห้า ประการสำหรับการเดินทางในยุโรปปี สองพันยี่สิบห้า คำแนะนำจาก แอร์โฮสเตสผู้มีประสบการณ์ พูดถึงยุโรปแล้ว ที่นั่นเป็นสวรรค์ในฝันของผู้หญิงทุกคนจริง ๆ นะคะ จิบกาแฟชิลๆในปารีส สัมผัสประวัติศาสตร์ของกรุงโรม หรือชมวิวเทือกเขาแอลป์ส แค่คิดก็คลั่งละ แต่สิริกัญญาชวาลิตขอพูดอย่างจริงจังเลยว่า ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป รูปแบบการเดินทางในยุโรปที่คุณคุ้นเคยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อเวลาที่คุณต้องรอคิวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงขนาดกระเป๋าเดินทางที่คุณสามารถนำขึ้นเครื่องได้ แม้กระทั่งประเภทบัตรที่คุณใช้รูดชำระเงิน ก็อาจกลายเป็นช่องโหว่ด้านความปลอดภัยในการเดินทางของคุณ คุณเคยได้ยินไหมว่าต่อไปนี้ไปยุโรปไม่ต้องประทับตราหนังสือเดินทางแล้ว แต่ต้องสแกนลายนิ้วมือและใบหน้า ซึ่งอาจทำให้ต้องรอคิวนานขึ้น หรือเปล่า สายการบินจะเข้มงวดกับขนาดและน้ำหนักกระเป๋าถือมากขึ้นหรือไม่ ค่าปรับจะแพงจนคุณร้องไห้เลยหรือเปล่า ในยุโรปมีมิจฉาชีพมากมาย พวกเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง จนสามารถสแกนบัตรเครดิตแบบไร้สัมผัสของเราได้โดยตรงเลยหรือเปล่า อย่าสงสัยเลยค่ะ นี่ไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นกฎระเบียบใหม่ของสหภาพยุโรปที่จะบังคับใช้ในไม่ช้า รวมถึงภัยคุกคามด้านความปลอดภัยที่เราแอร์โฮสเตสพบบ่อยที่สุดในยุโรปค่ะ ในยุโรป นักท่องเที่ยวที่อ่อนโยนและไม่ทันคน มักเป็นเป้าหมายโปรดของมิจฉาชีพเสมอ พวกเขาไม่ได้รอให้กระเป๋าคุณหลุดมือ แต่จะโจมตีคุณในขณะที่คุณกำลังต่อคิวเผลอ หรือแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่คุณกำลังสนุกกับการช้อปปิ้งค่ะ วิดีโอวันนี้สิริกัญญาชวาลิต จะใช้ประสบการณ์การบิน สิบห้า ปีของดิฉัน อธิบายการเปลี่ยนแปลงสำคัญ ห้า ประการของการเดินทางในยุโรป ที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า โดยละเอียด พร้อมทั้งสอนวิธีใช้เคล็ดลับการป้องกันตัวขั้นสูง ที่ Air Hostess ใช้กันเป็นส่วนตัว เพื่อให้คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงการเดินทางครั้งนี้ได้อย่างราบรื่น และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อดูวิดีโอตอนนี้จบ คุณจะเปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวธรรมดา กลายเป็นนักเดินทางมืออาชีพ ที่เข้าใจสถานการณ์ และรู้วิธีป้องกันตัวค่ะ หากคุณต้องการทราบเคล็ดลับการเอาตัวรอดในการเดินทางในยุโรปเหล่านี้ อย่าลืมดูวิดีโอตอนนี้ให้จบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกยอดไลค์และความคิดเห็นของคุณ คือแรงผลักดัน ให้ดิฉันนำเสนอข้อมูลล่าสุด และเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับคุณค่ะ
สหภาพยุโรปจะเริ่มใช้ระบบดิจิทัลขั้นสูงที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองของ ยี่สิบเก้า ประเทศในเขตเชงเก้น ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ระบบใหม่นี้มีชื่อว่า อี อี เอส Entry Exit System วันที่เริ่มใช้งานอย่างเป็นทางการคือ สิบสอง ธันวาคม สองพัน ยี่สิบห้า แต่คุณจะเริ่มสัมผัสผลกระทบได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะ การเปลี่ยนแปลงหลัก หนังสือเดินทางไม่ประทับตาอีกต่อไป แต่ใช้ข้อมูลชีวมิติแทน เมื่อก่อนคุณเข้าออกเขตเชงเก้น เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจะประทับตาบนหนังสือเดินทางของคุณ ตอนนี้ อี อี เอส จะเข้ามาแทนที่การบันทึกข้อมูลบนกระดาษทั้งหมด นี่คือขั้นตอนที่ฟังดูทันสมัย แต่ในความเป็นจริงอาจทำให้คุณต้องรอคิวนานจนสงสัยในชีวิตได้เลยค่ะ รายละเอียดการดำเนินการ พลเมืองนอกสหภาพยุโรปทุกคน รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทย จะต้องให้ข้อมูลชีวมิติ เช่น รูปถ่ายใบหน้าและลายนิ้วมือ ในการเข้าเขตเชงเก้นครั้งแรก ผลกระทบต่อคุณ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ และสหราชอาณาจักร ได้เตือนนักท่องเที่ยวแล้ว ว่ากระบวนการ อี อี เอส จะใช้เวลานานกว่าการประทับตาวีซ่าแบบเดิม คุณต้องเตรียมใจสำหรับการรอคอยที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนานขึ้น เมื่อคุณต่อคิวรอที่สนามบิน สถานีรถไฟ หรือท่าเรือที่มีผู้คนพลุกพล่าน และคุณกำลังจดจ่ออยู่กับการใช้งานเครื่องจักร อ๋อ นี่คือช่วงเวลาทองที่กลุ่มมิจฉาชีพชอบลงมือที่สุดค่ะ การเตรียมตัวล่วงหน้า นอกจาก อี อี เอส แล้ว สหภาพยุโรปยังมีกฎระเบียบใหม่ที่จะตามมาอีก โปรดแยกแยะระบบเหล่านี้ให้ชัดเจน อี อี เอส Entry Exit System คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเป็นขั้นตอนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า หัวใจหลักคือการบันทึกข้อมูลการเข้าออก และการเก็บข้อมูลชีวมิติ เช่น ลายนิ้วมือ และรูปภาพ แทนการประทับตาหนังสือเดินทาง อี ที ไอ เอ เอส European Travel Information and Authorization System คาดว่าจะเริ่มใช้ในปี สองพันยี่สิบหก นี่คือการตรวจสอบความปลอดภัยทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับนักเดินทางจากประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า คุณต้องยื่นคำร้องทางออนไลน์ล่วงหน้า และชำระค่าธรรมเนียมประมาณ เจ็ด ยูโร หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทไทย มีอายุ สาม ปี ยู เค อี ที เอ ของสหราชอาณาจักรได้เริ่มใช้แล้ว หากคุณจะไปสหราชอาณาจักร การอนุญาตเดินทางอิเล็กทรอนิกส์นี้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ สรุปการใช้ระบบดิจิทัลไม่ได้ทำให้คุณสะดวกขึ้น แต่ทำให้คุณปลอดภัยขึ้น แต่มีเงื่อนไขว่าคุณต้องให้ความร่วมมือ ดังนั้นโปรดระมัดระวังอย่างยิ่งในขณะผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณกำลังใช้งานเครื่องจักร หรือกำลังถูกรบกวนความสนใจ ตรวจสอบกระเป๋าของคุณตลอดเวลาว่าอยู่ในระยะที่มองเห็นหรือไม่
สหภาพยุโรปจะกำหนดมาตรฐานขนาดและน้ำหนักกระเป๋าถือขึ้นเครื่องให้เป็นหนึ่งเดียวกัน กฎระเบียบใหม่นี้มีขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิ์ของผู้บริโภค และป้องกันไม่ให้สายการบินต้นทุนต่ำใช้กฎระเบียบเกี่ยวกับสัมภาระที่ไม่ชัดเจน เพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม การเปลี่ยนแปลงหลัก สัมภาระถือขึ้นเครื่องมาตรฐานและขีดจำกัด สิบสอง กิโลกรัม กฎระเบียบใหม่จะกำหนดมาตรฐานขนาดกระเป๋าถือขึ้นเครื่องเพื่อให้เกิดความยุติธรรม กระเป๋าถือหลัก ขนาดต้องไม่เกิน ห้าสิบห้าคูณสี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร โดยทั่วไปน้ำหนักไม่เกิน สิบ กิโลกรัม ของใช้ส่วนตัว ขนาดไม่เกิน สี่สิบคูณสามสิบคูณสิบห้า เซนติเมตร ที่สำคัญกว่านั้น ผู้โดยสารชั้นประหยัดและชั้นประหยัดพรีเมียม สามารถนำกระเป๋าถือหลักได้หนึ่งใบ และของใช้ส่วนตัวได้หนึ่งชิ้น น้ำหนักรวมต้องไม่เกิน สิบสอง กิโลกรัม สำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่ง น้ำหนักรวมต้องไม่เกิน สิบแปด กิโลกรัม คำเตือนจากแอร์โฮสเตส กฎระเบียบนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสายการบินต้นทุนต่ำ และนักท่องเที่ยวที่รักการช้อปปิ้ง คุณอาจคิดว่าแค่กระเป๋าเดินทางไม่เกินขนาดก็พอแล้ว แต่สายการบินจะเข้มงวดกับน้ำหนักรวมมากขึ้น หากที่ประตูทางขึ้นเครื่อง กระเป๋าถือของคุณเกิน สิบสอง กิโลกรัม คุณจะต้องชำระค่าธรรมเนียมสัมภาระเช็คอินที่สูงกว่าปกติ จุดนั้นซึ่งค่าปรับชั่วคราวนี้มักจะแพงกว่าที่คุณจองเช็คอินล่วงหน้ามากค่ะ ในขณะเดียวกัน กฎระเบียบยังเน้นย้ำถึงข้อจำกัดในการนำของเหลวขึ้นเครื่องอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ สาม การบังคับใช้ข้อจำกัดของเหลว หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อย่างเข้มงวด จำกัดอย่างเข้มงวด ปริมาณของเหลวในภาชนะแต่ละชิ้นที่ผู้โดยสารนำขึ้นเครื่อง ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และของเหลวทั้งหมดต้องใส่ในถุงพลาสติกใสแบบมีซิปล็อกที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งมีปริมาตรรวมไม่เกิน หนึ่ง ลิตร แม้ว่าสนามบินใหญ่บางแห่งในยุโรป ได้นำเครื่องสแกน ซี ที ที่มีเทคโนโลยีไฮเทคมาใช้ ซึ่งตามทฤษฎีแล้วสามารถผ่อนคลายข้อจำกัดของเหลวได้ แต่กฎระเบียบใหม่ของสหภาพยุโรป มีเป้าหมายเพื่อกำหนดมาตรฐานให้เป็นหนึ่งเดียว นักท่องเที่ยวไม่ควรคิดว่ากฎระเบียบได้ผ่อนคลายลงแล้ว โปรดปฏิบัติตามข้อจำกัด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อย่างเคร่งครัดต่อไป ไม่เช่นนั้น เครื่องสำอางและของใช้ส่วนตัวของคุณอาจถูกยึดที่จุดตรวจค้นความปลอดภัยค่ะ สรุปเพื่อประโยชน์ของกระเป๋าเงินของคุณ โปรดชั่งน้ำหนักกระเป๋าถือขึ้นเครื่องของคุณอย่างแม่นยำก่อนเดินทาง และซื้อกระเป๋าเดินทางขนาดมาตรฐาน ห้าสิบห้าคูณสี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร ในระหว่างเดินทาง โปรดเก็บของที่ซื้อมาไว้ในกระเป๋าเดินทางเช็คอิน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกปรับหนักที่ประตูทางขึ้นเครื่อง
ด้วยการแพร่หลายของการชำระเงินแบบไร้สัมผัส และกระเป๋าเงินดิจิทัลในยุโรป บัตรเครดิตและบัตรเดบิตของคุณจึงเผชิญกับความเสี่ยงจากการถูก อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือ Wireless Sensing การสแกนแบบไร้สาย อาร์ เอฟ ไอ ดี และการถูกโจรกรรมข้อมูลบัตร ผ่านการสแกนแบบไร้สัมผัสมิจฉาชีพในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวหน้าตาเอเชีย ได้พัฒนาไปสู่ระดับมืออาชีพแล้ว มิจฉาชีพจะใช้จิตวิทยา และเทคนิคที่ซับซ้อนทำให้คุณถูกขโมยทรัพย์สินไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
เคล็ดลับการอ่านใจของมิจฉาชีพ กำหนดเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง และมีการป้องกันต่ำ กลุ่มมิจฉาชีพมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือเพิ่มผลกำไรสูงสุด และลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุด นักท่องเที่ยวชาวเอเชียมักถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่พกเงินสดจำนวนมาก และมีการระมัดระวังต่อสภาพแวดล้อมรอบข้างต่ำ จุดเสี่ยงสูงได้แก่ รถไฟใต้ดินที่ผู้คนพลุกพล่าน สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังเช่น โรมันฟอรัม หอไอเฟล รวมถึงเวลาที่คุณต่อคิว อี อี เอส หรือลากกระเป๋าเดินทาง ยุทธวิธีการป้องกันของแอร์โฮสเตสเป็นเป้าหมายที่ไม่น่าสนใจ แต่งกายให้เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเดินทางในยุโรปไม่ใช่เวทีแฟชั่นโชว์ โปรดเก็บกระเป๋าแบรนด์เนมและเครื่องประดับราคาแพงไว้ที่บ้าน หรือในตู้เซฟของโรงแรม ให้มิจฉาชีพรู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรให้ขโมย พวกเขาจะหันไปหาเหยื่อที่น่าสนใจกว่าเอง กระจายเงินสด นี่คือหลักการที่สำคัญที่สุด อย่าวางเงินทั้งหมดไว้ในที่เดียวกัน สรุปหลัก หนังสือเดินทาง บัตรสำรอง เงินยูโรจำนวนมาก ต้องใส่ไว้ในกระเป๋าคาดเอวแบบแนบเนื้อ หรือกระเป๋าคล้องคอ และซ่อนไว้ใต้เสื้อผ้าให้มิดชิด ค่าใช้จ่ายรายวัน เงินสดจำนวนน้อย โทรศัพท์มือถือ และบัตรหลักหนึ่งใบ ใส่ไว้ในกระเป๋าเล็กแบบสะพายข้างที่มีซิปกันขโมย สะพายไว้ที่หน้า และใช้มือกดทับบริเวณซิปไว้ตลอดเวลา อัปเกรดอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรม กระเป๋าคาดเอวแบบแนบเนื้อ หรือกระเป๋าเงินของคุณตอนนี้ ต้องมีฟังก์ชัน อาร์ เอฟ ไอ ดี Shielding เพื่อป้องกันข้อมูลบัตรของคุณถูกสแกนจากระยะไกล โดยอุปกรณ์ที่ไม่ได้รับอนุญาต เพื่อปกป้องทรัพย์สินทางการเงินของคุณ มาตรการรับมือ กระเป๋าคาดเอวแบบแนบเนื้อ หรือกระเป๋าเงินของคุณตอนนี้ ต้องมีฟังก์ชัน อาร์ เอฟ ไอ ดี Shielding เพื่อป้องกันข้อมูลบัตรของคุณถูกสแกนจากระยะไกล โดยอุปกรณ์ที่ไม่ได้รับอนุญาต และปกป้องทรัพย์สินทางการเงินของคุณ สรุป การป้องกันการโจรกรรมในยุโรปไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวอย่างมืออาชีพ กระจายทรัพย์สินของคุณ ซ่อนไว้ และระมัดระวังอยู่เสมอ คุณจะทำให้มิจฉาชีพไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะ นอกจากมิจฉาชีพทั่วไปแล้ว ในยุโรปยังมีกับดักมนุษย์ที่พุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลอกลวงที่แอบอ้างเป็นตำรวจทำให้คุณยากที่จะแยกแยะความจริง ในขณะที่คุณอยู่บนถนนที่ผู้คนพลุกพล่าน
นี่เป็นการหลอกลวงที่มีความเสี่ยงสูง มิจฉาชีพจะมากัน สองถึงสาม คน โดยมีคนหนึ่งปลอมตัวเป็นตำรวจ แสดงบัตรตำรวจปลอมให้คุณดู และอ้างว่าจะทำการตรวจสอบความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือตรวจสอบหนังสือทางด่าน วิธีดำเนินการก็คือ เมื่อคุณหยิบกระเป๋าเงิน หรือหนังสือทางด่านออกมาด้วยความตื่นเต้น พวกเขาจะแสร้งทำเป็นตรวจสอบหรือนับเงิน แต่แท้จริงแล้วฉวยโอกาสขโมยเงินสดจำนวนมากของคุณ ตัวอย่างเช่น ในเมืองเชียงใหม่ประเทศไทย เคยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ถูกตำรวจปลอมหลอกเอาเงินไป สองหมื่น บาท ขั้นตอนการรับมือก็คือ ห้ามส่งกระเป๋าเงินโดยเด็ดขาด ขอดูบัตรประจำตัวราชการที่มีรูป ตำรวจจริงจะไม่แสดงแค่บัตรตำรวจเท่านั้น พวกเขามีบัตรประจำตัวราชการที่มีรูปถ่ายอย่างเป็นทางการ นำไปยังที่สาธารณะ ขออย่างสุภาพแต่หนักแน่นว่า โปรดพาฉันไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด เพื่อทำการตรวจสอบ ตำรวจปลอมมักจะถอยหนีไปเอง การเปลี่ยนแปลงสุดท้าย แม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของคุณ แต่จะส่งผลโดยตรงต่อค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณ เมืองต่างๆ ในยุโรปกำลังปรับปรุงนโยบายภาษีการท่องเที่ยวท้องถิ่น ซึ่งหมายความว่าค่าที่พักของคุณจะถูกเพิ่มภาษีการท่องเที่ยวในอัตราที่สูงขึ้น เพื่อรับมือกับการท่องเที่ยวที่มากเกินไป และบรรเทาแรงกดดันต่อสังคมท้องถิ่น เช่น การขาดแคลนที่อยู่อาศัย เมืองยอดนิยมหลายแห่งในยุโรปกำลังเพิ่มภาษีการท่องเที่ยวอย่างมาก ตัวอย่างผลกระทบแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง เช่นเวนิส หรือบาร์เซโลนากำลังพิจารณาข้อเสนอที่จะเพิ่มภาษีการท่องเที่ยวเป็นสองเท่า ซึ่งอาจทำให้ผู้เดินทางต้องจ่ายค่าใช้จ่ายต่อคืน สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทไทยเลยนะคะ วัตถุประสงค์ ภาษีที่เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่จะนำไปใช้ในการปรับปรุงนโยบายที่อยู่อาศัยของเมือง เพื่อแก้ปัญหาผลกระทบจากการท่องเที่ยวที่มากเกินไป ต่อชีวิตของคนในท้องถิ่น ผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายของคุณ ภาษีการท่องเที่ยวเหล่านี้มักจะถูกเรียกเก็บเมื่อคุณเช็คเอาท์ หากคุณเดินทางระยะยาวระหว่างหลายเมืองในยุโรป ค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมที่สะสมกันจะค่อนข้างมาก ตัวอย่างเช่น การเดินทาง สิบ วัน เฉพาะภาษีการท่องเที่ยว ก็อาจทำให้คุณต้องเสียเงินเพิ่มไปหลายพันบาทไทยเลยนะคะ คำแนะนำในการวางแผนงบประมาณจากแอร์โฮสเตส รวมในงบประมาณล่วงหน้า เมื่อวางแผนงบประมาณค่าที่พัก โปรดอย่ามองแค่ราคาห้องพักเท่านั้น ต้องรวมภาษีการท่องเที่ยว และค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมในท้องถิ่นเหล่านี้ไว้ล่วงหน้า จองล่วงหน้า แม้ว่าภาษีการท่องเที่ยวจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นได้ ด้วยการจองตั๋วเครื่องบิน และโรงแรมล่วงหน้า เลือกที่พักนอกพื้นที่ยอดนิยม บางครั้งการเลือกที่พักที่อยู่ห่างจากใจกลางเมืองเล็กน้อย แต่มีการเดินทางที่สะดวก ภาษีการท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างต่ำกว่าค่ะ
เพื่อนๆที่รักทุกคน คู่มือการเดินทางในยุโรปวันนี้ เราได้พูดคุยตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงนโยบาย ไปจนถึงการป้องกันตัวในสถานการณ์จริง การเดินทางครั้งนี้ แม้จะเต็มไปด้วยความสวยงาม และความประหลาดประหลาดใจ แต่ก็มีอุปสรรคและความเสี่ยงต่างๆ ซ่อนอยู่ ทบทวนสุดท้าย แนวป้องกันสามชั้นของคุณ แนวป้องกันด้านการบริหาร ยอมรับการเก็บข้อมูลชีวมิติ เตรียมพร้อมสำหรับการรอคิวนานที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง และระมัดระวังในขณะผ่านด่าน เพื่อระวังมิจฉาชีพ แนวป้องกันด้านกระเป๋าเงิน ปฏิบัติตามกฎสัมภาระอย่างเคร่งครัด ขนาดกระเป๋าถือ ห้าสิบห้า คูณ สี่สิบ คูณ ยี่สิบ เซนติเมตร และน้ำหนักรวมไม่เกิน สิบสอง กิโลกรัม มิฉะนั้นคุณอาจถูกปรับที่ประตูขึ้นเครื่องจนต้องร้องไห้ แนวป้องกันส่วนบุคคล หลักการกระจายทรัพย์สินเพื่อป้องกันการโจรกรรม ซ้อนทรัพย์สินหลักไว้ในกระเป๋าแนบเนื้อที่มีฟังก์ชัน อาร์ เอฟ ไอ ดี Shielding และปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อกลโกงบนท้องถนน เช่นตำรวจปลอม หรือการแลกเปลี่ยนเงินตราปลอม อิสรภาพในการเดินทางเป็นของผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอ การเปลี่ยนแปลงใหม่ในการเดินทางในยุโรปครั้งนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อขัดขวางเรา แต่มีไว้เพื่อทดสอบว่าเราสามารถยกระดับจากนักท่องเที่ยวที่ไม่กระตือรือร้นไปสู่ นักเดินทางมืออาชีพที่กระตือรือร้นได้หรือไม่ หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น และปลอดภัยยิ่งขึ้นในการเดินทางไปยุโรปนะคะ อย่าลืมแชร์วิดีโอตอนนี้ให้เพื่อนๆทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังเตรียมตัวไปช้อปปิ้งที่ยุโรปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ดิฉันสิริกัญญาชวาลิต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ